อย่าปล่อยให้ความกลัวหยุดยั้งคุณกับสิ่งที่คุณต้องการสวัสดีค่ะช่องศาสตร์การเงินการลงทุนวันนี้ จะมาคุยเรื่องเวลาที่คนรวยล้มเขาปลอบใจตัวเองยังไง ให้มีพลังลุกขึ้นเดินต่อไปบางครั้งสิ่งที่คุณกลัวที่สุดคือสิ่งที่ตัวคุณต้องทำเพื่อจะทำให้คุณเติบโตจงกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ที่ปลอดภัยของคุณเพราะนั่นคือที่ที่ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่ลมหายใจแต่วัดด้วยโมเมนต์ที่คุณหายใจไม่ออกจงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทั้งความทรงจำและทำให้ทุกวันมีความหมายความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงข้ามคืนมันเป็นผลรวมของความพยายามเล็กๆที่ทำซ้ำทุกวันจงมุ่งมั่นในเป้าหมายของคุณแม้ในวันที่ที่คุณไม่รู้สึกอยากทำเพราะความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่หนทางที่ยิ่งใหญ่ คุณไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณได้แต่คุณสามารถควบคุมวิธีที่คุณตอบสนองต่อมันได้จงเลือกมองโลกในแง่ดีแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะคณะคติของคุณคือสิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ความสำเร็จไม่ได้หมายถึงความที่คุณไม่มีปัญหาเลยแต่หมายถึงการที่มีความสามารถในการจัดการกับปัญหาจงมองปัญหาเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตเพราะวิธีที่คุณจัดการกับความท้าทายคือสิ่งที่กำหนดตัวตนของคุณคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเองจงรักและยอมรับตัวเองอย่างที่คุณเป็นเพราะคุณมีค่าและพิเศษในแบบที่เป็นคุณความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการคือจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจงฝันให้ไกลคิดให้แตกต่างและกล้าที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆความกลัวเป็นแค่ความคิดในหัวของคุณจงเผชิญหน้ากับมันแล้วคุณจะพบว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิดการเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้สร้างเพราะเป็นผู้ตามแต่ผู้นำที่ดีจะผู้นำที่เป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะสุขภาพคือสิ่งแท้จริงของชีวิตไม่ใช่เงินทองหรือทรัพย์สินจงดูแลร่างกายและจิตใจของคุณเสมือนเป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์คำพูดของคุณมีพลังที่สร้างหรืออันตรายจงเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและสื่อสารด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจตัวเอง ข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะว่าการที่คุณมีเทคโนโลยีอยู่ในมือมันเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่าให้มันควบคุมชีวิตของคุณจงใช้มันเพื่อเพิ่มมูลค่าของชีวิตของคุณคนรวยเขาไม่สำคัญว่าตัวเขาจะหาเงินได้มากแค่ไหนแต่เขาใช้ความเก็บออมและใช้จ่ายอย่างฉลาดจงวางแผนการเงินเพื่ออนาคตที่มั่นคงของคุณความเครียดของคนรวยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่เขาจะไม่เอามาควบคุมชีวิตตัวเองเพราะเขาหาวิธีผ่อนคลายและจัดการ ความเครียดของตัวเองและจัดการความเครียดอย่างมีสติ คนรวยเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่ต้องอาศัยความพยายามความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีจงลงทุนกับความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าคนรวยเขาเชื่อว่าการตัดสินใจที่ดีมันมาจากประสบการณ์และประสบการณ์ก็มักจะเกิดมากับการตัดสินใจที่ดีมาจากผลลัพธ์จงกล้าตัดสินใจที่ดีชีวิตของคนรวยเขาเชื่อว่าชีวิตมีแต่ความไม่แน่นอนและเขาก็สร้างความยืดหยุ่นทางจิตใจเพื่อรับมือจากการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายที่ไม่คาดคิดเขาเชื่อว่าโลกนี้งดงามเพราะความแตกต่างจงเปิดใจและเคารพในความหลากหลายของผู้คนวัฒนธรรมและความคิดคนสำเร็จเชื่อว่าเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของสังคมจงตระหนัก ของการกระทำต่อผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมเสมอโลกของเราเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อรับมือกับความท้าทายในอนาคตในโลกที่วุ่นวายจงหาเวลาอยู่กับปัจจุบันขณะฝึกสติและซาบซึ้งจากความงามของชีวิตในแต่ละวัน คนรวยเชื่อว่าความสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเขาก็ยอมรับความเจ็บปวด แต่เขาจะไม่มีวันเอามาหยุดยั้งชีวิตของเขาจากการดำเนินชีวิตของเขาต่อไปชีวิต เพราะชีวิตของเขาคือผลรวมจากสิ่งที่เขาสร้างจงเลือกที่จะสร้างนิสัยไปสู่สิ่งที่นำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการอารมณ์เป็นเหมือนเข็มทิศแต่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางจงเรียนรู้ที่จะเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตัวเองเวลาว่างคือโอกาสเติมเต็มในชีวิตจงใช้มันเติมเต็มกับตัวเองหรือสร้างสิ่งที่คุณรักคนรวยเชื่อว่าการล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่คือเป็นสิ่งที่สร้างโอกาสใหม่ด้วยปัญญาที่มากขึ้น คนรวยเชื่อว่าการมีวินัยคือสะพานไปสู่ความมีเป้าหมายและความสำเร็จจงฝึกฝนวินัยในตัวเองเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตของเขาเริ่มต้นจากความไม่สบาย จงกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ที่สบายของคุณและเปิดรับสิ่งใหม่ๆของการที่คุณเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่แน่นอนของในชีวิตของคุณจงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงท้ายรายการค่ะ เราหวังไว้อย่างยิ่งว่าคุณจะเก่งเรื่องพัฒนาตัวเองเรื่องการเงินการลงทุน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้คุณได้ฟังอีก ขอบคุณค่ะ